เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ โตโยต้าวีออสครับ สวยเดิมโรงงานเลย สภาพดีมากไม่น้อยครับ วิ่งแสนแปดเท่านั้นเองแสนกว่าๆไม่ถึงสองแสนรถรุ่นปีนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับ รถปี สองพันสี่ ครับ ขายเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวรถสภาพดีรูปลักษณ์สวยงาม เดิมบางโรงงานนะครับคันนี้สีอาจจะมีแลกเกอร์ด้านแดดเลียกันบ้างนะครับ ไม่ได้ทำสีมาใหม่ไม่มีชนหนัก ไม่เคยแก๊สช่วงล่างแน่น สวยประหยัดครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอน ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับ บอดี้สวยไม่มีชน รอยพับรูน็อตยังกลม รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบๆครับ ไม่มีรอยซ่อมตัวถังไม่มีชนหนัก เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทท่านเอง ตะเข็บซอกอยู่เดิมๆภายในสวยกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เกียร์ออโต้ด้วยคุ้มๆ เบาะไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านครับ เบาะนุ่มๆฟูๆเลยทีเดียวครับ ไม่ขาดไม่ยุบ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ